สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับผมนะครับ GaokaiBonthian นะครับ หรือเรียกว่า Gaokun ก็ได้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map DigimonMaster นะครับ โอเคละทุกคนวันนี้ topic ที่สำคัญของเราเลยก็คือ การหา Omegamon Merciful Mode อันนี้จะเป็นในกรณีของสายฟรี แล้วเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเอ่อเล่น Roblox Map นี้เลยนะทุกคน อืม ก่อนอื่นเลยเราต้องบอกก่อนว่า เอ่อ Omegamon Merciful Mode เนี่ย เป็นสายของอากูมอนก็คือสายนี้ทั้งหมดเลยนะ ไล่มาตั้งแต่ เอ่อ เนี่ยอากูมอน เกรมอน แล้วก็เมทัลเกรมอน เอ่อ วอร์เก โอเม แล้วก็ เอ่อ Merciful Mode ซึ่งสายอ่ะ ถ้าเราตามจากในหนังหรือซีรีส์ใช่ไหม สายของอากูมอนเนี่ย จะมีวอร์เกรที่เป็นภาค Adventure แล้วก็บิทเกรที่เป็นของ Adventure สองพันยี่สิบ เนาะ แล้วก็มีของอากูมอนอีกสายหนึ่งที่เป็นภาคเซิร์ฟเวอร์ อืม แต่อันเนี้ยเราจะพูดถึง Merciful ซึ่ง Merciful ก็คือสายของ Omegamon ร่างนี้นะครับ โอเค การที่เราจะได้ Merciful Mode นั้นง่ายมาก หนึ่ง เราจะต้องมีตัวเดินสายของเอ่อ Omegamon ก่อน นั่นก็คือเอ่ออากูมอนหนึ่งตัวนะ ปลดตัวนี้ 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 และปลด Omegamon ตัวนี้นะทุกคน อืม โดยถ้าผู้เล่นเริ่มใหม่เนี่ย แนะนำว่าให้เก็บเวลนะ ถึงประมาณ เอ่อ ร้อยหรือสองร้อยแล้วหาคนเลย หาคนไปตีแบบนี้นะทุกคน หาคนนะคะ ไปตีแบบนี้นะ Fossil Village Level หกร้อยสี่สิบเอ็ด พี วี พี และ World Boss ซึ่งอันนี้มันเป็น Boss Event หรือทุกคนจะจะเก็บเวลหกร้อยสี่สิบเอ็ดเลยก็ได้นะ หรือ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ก็มาได้ อืม แล้วแนะนำนะ ถ้าเป็นตัวที่ตีดีที่สุด น่าจะเป็น เอ่อ ชิโบมอน ชิโบมอนเป็นสายของ อัลฟราวิดา นะ ให้ทุกคนตี เอ่อ เมกิดามอน รับ quest ตรงนี้ อืม และตีมัน เนี่ย เดี๋ยวจะตีให้ดูนะ ซึ่งการตี เอ่อ บอสตัวเนี้ย มันจะตีเข้า มากสุดคือสอง เห็นไหมเห็น damage ไหมทุกคน damage มันจะเข้ามากสุดคือสอง อืม แต่ถ้า damage ต่ำสุดก็คือหนึ่ง ซึ่งอยากให้ใช้ทุกคน ทุกคนใช้ Unforce นะ มันจะค่อนข้างตีง่ายกว่า เพราะว่า Unforce skill ส่วนใหญ่จะเป็น cooldown คือไม่ใช่ cooldown อะ cooldown ด้วยแหละ cooldown เร็วหนึ่งละ แล้วก็ skill อ่ะมีเอ่อโจมตีเป็นสองนะ โอเค ทุกคนถ้าตายก็คือไม่เป็นไร มาตีใหม่ได้ ตีจนกว่ามันจะตาย โอเคนะ และเมื่อทุกคนฟาร์มเวลตรงเนี้ยถึงเอ่อประมาณสัก ห้าพันตามที่บอก เหตุผล ทุกคนฟังนะทำไมถึงต้องเลเวลห้าพัน DigimonMaster ที่เป็น Roblox เนี่ย เฉลี่ยร่างสุดยอดจะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะ แล้วเมื่อเรามาแล้วให้เรามาที่ map นี้ โอเคนะ และแนะนำให้ใช้อันฟรามอนโอริวเคน แล้วเหตุผลที่ ให้มา map นี้คืออะไร หนึ่ง ที่ map นี้มีการ drop Omegamon แล้วตัวไหนล่ะที่ drop ทุกคนดูนะ ตัวเนี้ย เราเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหน drop มากดที่ E ตรงนี้กดค้างไว้ มันจะขึ้นหมดเลยว่า โอเค ถ้าเราตีตัวเนี้ย มีสิทธิ์ที่จะ drop อะไรมั่ง หนึ่งนี่ละ เปิด ปลด Burst Mode ของ War Grey และปลด Burst Mode ของ ไอ้ Metal Garu เนาะ โอเค เนี่ย แล้วเมื่อเราตีนะ เห็นไหมมันจะขึ้นตรงนี้ว่าเรา drop อะไรจำนวนกี่อัน อ่ะ อันนี้ drop สามสิบแปด อันกับยี่สิบอัน นะ เหตุผลที่ให้เอา อันฟามอนโอริวอ่ะมา เพราะว่าหนึ่ง skill cooldown ค่อนข้างเร็ว เร็วถึงเร็วมาก และ skill ค่อน ค่อนข้างเก็บตัวพวกนี้ง่ายเห็นไหม แล้ว skill สองเนี่ย มันเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับ เราทำ quest ในการเก็บ มอนเยอะๆ เพราะว่ามันเป็น skill หมู่ และใช้ตีบอสได้ดีด้วย อ่ะ อันเนี้ยเห็นไหมได้ Omegamon แล้วตั้งเกียร์ห้าสิบกว่าอัน เมื่อเราได้ Omegamon การจะปลด Merciful Mode นั้นง่ายมาก ถ้าสมมติว่าใครไม่รู้ ใครไม่รู้ว่า เอ้ย Merciful Mode อ่ะ ปลดยังไง สามารถดูได้ที่ร้านค้า มันจะมีบอกอยู่ทุกทุกอย่างเลยนะ ว่าเออต้องใช้อะไรมั่ง ในการปลด Merciful Mode ง่ายมาก ต้องเลเวล ห้าพันหนึ่งร้อย ก็คือเอาง่ายๆ ดิจิมอนที่เราจะเล่นอยากเล่นน่ะ ร่างสุดยอด มันเลเวลอยู่ที่ ห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คือ ห้าพัน up อืม เพราะฉะนั้น ฟาร์ม World Boss อันเมื่อกี้ให้ถึง ห้าพัน แป๊บเดียว เพราะว่าเลเวลค่อนข้างขึ้นเร็ว บวกกับเมื่อเราได้เอ่อครบแล้ว อันนี้นี่ทุกคนมาพอดีเลย มันเกิดพอดี นี่ เอ่อ อยู่ อยู่ นี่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  อันนี้ก็ drop เหมือนกัน แต่จะ drop น้อยกว่าที่เราตีบอส และอันนี้ด้วย drop อันฟามอนโอริวด้วย นะ แล้วทุกคนฟังไว้นะ เหตุผลที่เราจะทำให้ดิจิมอนเราตีแรง skill แรง คือการรวบรวมเศษตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวอันฟรามอน อันฟรามอน โอริว อ่ะเนี่ย อันฟรามอนโอริวผมอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ซึ่งฟาร์มแบบเนี้ยได้สบายเลย อืม ฟาร์มได้สบายเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บการทำ Merciful เราจะต้องเก็บ Omegamon ทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบห้า อัน โอเคนะ เราจะต้องเก็บ Omegamon ธรรมดาเนี่ย เจ็ดร้อยสามสิบห้า อัน เราถึงจะได้ Merciful Mode อย่างอันเนี้ยผมเก็บไปแล้ว แปดร้อยสามสิบหก เพราะฉะนั้นผมก็จะปลด Merciful ได้แล้ว หลักการมันไม่ค่อยมีอะไรมาก เอาจริงๆ แต่ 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 แต่ทุกคนฟังไว้ การที่จะทำให้ดิจิมอนเรานั้นตีโหด อ่ะ อย่างเมื่อกี้ เอ่อ ถ้าใครสังเกตนะ อันฟามอนโอริวอ่ะ ผมเลือดประมาณ เจ็ดสิบ กว่า M ก็คือ เจ็ดสิบ กว่าล้าน แต่ Merciful เนี่ย ผมเลือดแค่ หกจุดห้า ก็คือ หกล้านห้าเอง เพราะฉะนั้น การเก็บ Merciful ง่ายมาก ให้ทุกคนมาฟาร์มที่ map นี้ แต่ต้องเวล ห้าพัน ก่อน นะ ทุกคน ห้าพัน up ก่อน แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ จนถึง เอ่อ Omegamon ได้ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัว แล้วเราก็จะปลดร่าง Merciful Mode สวยๆ โอเค ถ้ายังไง ใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือสอบถามเพิ่มเติม เอ่อ คอมเมนต์ใต้แชทได้เลยนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มาเล่นใหม่นะครับ แล้วถ้ามีตัวไหนที่น่าสนใจอีก ผมจะเอามารีวิวอีกนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย